หรือว่าจะกลับสามคนเฮ้ยไม่เอานะคะ
อ่ะ ว้าว
ที่ใครที่มันนะคะ <laughs> แล้วเขางึดว่าเป็นอย่างเขาคือว่าเขาเคยฝันเห็นว่าเขามาหมองนั้นนะ
น่าจะเคยเห็นอยู่พระพระเคยเห็นพระอยู่อันในโซเชียลสักอย่างนึงเลยเพราะเขาเจ้ามาหลายเทื่อแล้ว
อืม
มันผ่านมาก็
แต่ว่าหมองนี้เขาไม่เคยเห็นแต่ว่าหมองอันเขาไปจอดรถหันนะเขาฝันว่าเขาเห็น
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็เขาเห็นว่าตอนเขายางไปหันนะเปลือกจะหอยบักหลายหันเขาก็ฝันเห็นแล้วนั่นแหละ
นั่นน่ะ
เออเพิ่นเห็นว่าเปลือกแต่หอยแต่เขายางเขาเหยียบเปลือกหอย
บ่แน่ตอนนั้น
ตอนเขาจอดรถแล้วเขายางขึ้นไปถามเขาเจ้าหันนะเปลือกบักหอยแต่หอยบักหลายเขางึดเขาเคยฝัน
ว่า โอ้ยฝันมันเทื่อเขาก็ยินแต่ชื่อก็ฝัน ไปฮอดหน้าผู้นั้นมีชื่อหั้นก็มีบ่เคยมา มา มา มาเบิ่งจากนี่มา แต่ว่ากินข้าวอยู่บ่อนเขาเจ้าว่าหั่นเขาบ่เคยมากินนะ
มาเขาว่าวิวเมื่อกี้งามแล้วอุ้ยหาอาหารน้องแม่ไปกินปะ
เมื่อย อืม
ไม่ได้เอามีดมา
แก่แล้วอยากมันเหลือน้อยเดียวโอ้เมื่อยโอ้
เพื่อความสวยความงาม
ไอ้หยังมันจะเมื่อยเป็นนี่ทรมานเหลือเกินขวัญใครอยู่ผู้เสานี่เนี่ย
<laughs> เขา
<laughs>
เพิ่นยังเป็นใครยังเขาก็ชวนเพิ่นมาอุ้ยจักโมงแล้ว
เป็นหวัดซื่อๆกายหนึ่งโมง
เขาลืมขอบอาจารย์ เขาลืมขอบอาจารย์ว่าเขาบ่ได้ไปโรงเรียนลืมเลย
พอไหมโทรไปตอนอู้แต่บ่มีสัญญาณนะ
อืมไม่ได้อะขาดเลยบ่มีเหตุผล
เมื่อย บ่เป็นไข้แต่เป็นหวัด
<laughs>
ขึ้นบ่ไหวแล้ว
ขาดโรงเรียนมาเที่ยวนั่นนั่นเห็นแล้ว
บ่ฟังภาษาไหนก็สอนจบนะ
เห็นตาแบบแบบอยู่คนอุ้ยไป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 ยางลงไป
ไป โอ้
ทางนี้เทวะ
แม่นทางนี้แท้น่าจะ
ว้าย
บ่มั่นใจ
ทางลงไป อุ้ยลึกลับแต่สวย
อือหือ
<laughs> เขาต้องเอาไม้ไปค้ำนำเขาบ่นี่
อ๋อมันบ่ฮู้มัน
เอาคนพาเฮ็ดอยู่ <laughs>
มันบ่ฮู้นะ
เอา
เอามันเอาข้ามไหมอ่ะ
หมูเด้เขาพาเฮ็ดเห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเอาจับเอามาเขาตาลิ้วให้ลิ้วตาตามเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดนำจ้ะเธอเอาอุ้ยบ่อยู่
บ่ได้
อุ้ยอุ้ยไปเฮ็ดของขวัญเบิด เอา เรียบร้อย ลงไปได้เลยบัดนี้ <laughs> คอยเด้อ <laughs> ทางก็ยากสักยากนิดนึง หุ่นดาว้ายตาอยู่หุ่นอุ้ยแสงสะท้อนบ่เห็น อ๋อมันแสงสะท้อน อ้าวมองเขาเจ้าถ่ายรูปอยู่บนไหนวะ
ลงไปลุ่มนั่นแหละ
อ๋อ ลงไปหุ่นอยู่หุ่นก็ได้วะ
ได้
มองนี้คือถ้ำ คล้ายๆถ้ำ แต่บ่แม่นถ้ำเขาฮ้องอิหยัง ถ้ำน้อย อุ้ยมีน้ำมีน้ำย้อยลงมา โหนางลงไปฮอดพุ่นละ ทางลงมาจะเป็นประมาณนี้ <laughs> เด็กๆมาไม่ได้นะคะ <laughs> ได้อยู่แต่ขามันสั่น เฮ้ยอุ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 ้ยไปต่อสิคะรออะไร <laughs> จะมีคนมาหลายเบิ่งจากฮอยตีน <laughs> ฮอยตีนจ้ะ เขาเจ้าคือสิมาช่วงฝนตกแล้วเบิ่งอันนี้เนาะ มื่นเบิด อุ้ยสายลุงเห็นบ่ อ่าเห็นว่าเห็นสายลุงอยู่หันบ่ อยู่หันเด้ คุ้มค่าในการขี่รถปืนมาอยู่ สวยงาม
เวลาขี่ลงมาก็ยากอีก
เขาว่าจะยุ่งเขาว่าจะมองนานอะไรที่ว่าเขาจะเอาทางท้ายหูปนะ แม่นบ่
อันไหนก็
มองก็จะนางท้ายหูปหันทางแม่นมองนานเลย
อืม
ว่าสิลงไปหาน้ำพุ่นนะ เห็นน้ำตกไหม เอ้ย เย้ มาถึงแล้วค่ะ
ใช่บอกเดี๋ยวให้ให้ค่ะใช่ค่ะ ให้เขาขอ เอาข้างหน้า
ไปข้างล่างกันค่ะ ไปลินน้ำ <laughs> ใช่ ยูเย็นบ่น้ำน่ะ นางไปไวนางไปหอดน้ำเรียบร้อยเอื้อ Wow, this is amazing in love. Let's see. ทันทันทันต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 ัน Wow, it's amazing, baby. Da, da, da. Hey girl, how you feel there? <laughs> Hey, เย็นไหมยุ ง่ายๆเอ่ยเย็นไหม คุ้มค่าในการมาไหม
เหนื่อย
<laughs> คิดตอนนี้เอ่อแมมสัมภาษณ์นิดนึงตอนนี้กับตอนมาเป็นยังไงความรู้สึกตอน
บ่แตกต่างหยังกันเลย
<laughs> ว่าตอนตอนนี้มามาแล้ว เห็นเส้นทางแล้วรู้สึกจังไดอยากกลับ
ว้าว
<laughs> แล้วมาฮอดนี้เป็นจังได
รู้สึกอยากเอาอันผ้าห่มมาเลยเอามานอนที่นี่เลย
งั้นเหรอคะ Amazing. Oh my God. On the way come here is so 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 difficult, but when you get here it's like, oh my God. <laughs> You have to come, baby. You have to come.
ไป Go home. บ่ได้ลืมหยังแต่ ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ มึงเกิดเขาให้อยู่เป็นคนช่อง <laughs> สมคำล่ำลืองามแฮง ตอนนี้เริ่มขาเริ่มลึงแล้วเมื่อกี้ขามันยังบ่ลึงหั้นคือว่าเวลาย่างไปแล้วแบบขามันสั่นเดี๋ยวนี้เริ่มไข้แล้ว ตอนมาใหม่ๆหั้นเหยียบหม้องใดก็คือสิล้มนี่แหละ <laughs>
ไปทางไหนแล้วกัน
ทางเก่าหั้นแหละ หรือว่าขึ้นนี่ก็ได้คันขึ้นได้ เออ มันไกลเดะ
ได้ไหม
อยู่เสื้อเขาเอามาให้เขาก็ได้มา
กระเป๋าเป้มันคือหนักแท้
ฮะ
คือหนักแท้
มันมีผ้า <laughs> เออ ๆ เอาไว้วันหลังค่อยมาใหม่ค่ะ ย้าน ย้าน คันเขาบ่แปลงทางก็ย้านได้มาเทื่อเดียวนี้ <laughs> คันเอาไว้เขาแปลงทางดีแล้วค่อยว่ากัน อุ๊ย คันทางยางตัวอัน ตัวเส้นตัวเรามาหั้นน่ะฮอดพี้เนาะ
อืม
บ่เหลือคนบ่มาดินน่ะมันงามๆ
อืม อืม
แต่ว่าทางยางมันฮอดหั้นซื่อๆ
แต่ว่า ตอนนี้มีข้อเสีย
นี่ ปกติน้ำอยู่นี่จะมีฮอดแต่เดือนสิบสองบ่
ฮะ
ปกติน้ำอยู่นี่มีฮอดเดือนสิบสอง
เพราะว่ามันมันอยู่ทางมันบ่ไหลมาแล้วนะ
อ๋อ โอ้ แล้วแสดงว่าน้ำตัวนี้มาจากอ่างตัวเราเห็นเมื่อกี้หั้นบ่
เออแม่นแล้ว
อ๋อ สมพอ ขาดฝนแล้วก็บ่มีน้ำเนาะ คันอยากมาก็คือมายามฝนแต่ว่าทางหั้น ไม่อยากจะพรรณนาเลย <laughs>
เมื่อยฮะ
ท้อใจสองสามเทื่อก่อนสิมาฮอดพี้ <laughs>
เมื่อยโอ้
อันตรายแรง
ล้มแล้ว
เพราะว่าเส้นทางมันมายากอีหลี
เอาผู้บ่าวมาแล้วกลับไปห้องกันแล้วเลิกเนาะ
พาผู้บ่าวมาแล้วมาฮอดเรือนเราเลิกกันเพราะเจ้าพาข้อยไปลำบากสิวะ
เลิกกันเพราะ ลำบาก มันลำบากโพด
<laughs> เราเลิกกันซะมันลำบากเกินไปสิเธอก็เว้าไปบางเทื่อเขาก็โอเคเดะ เขาก็มักอันลำบากอันยากยากหั้นแหละมันคักมันสะใจดี <laughs>
ตอนมาย้อนล้มตอนกลับเลยเมื่อย ขึ้นบ่ได้
บางทีเขามักอันลำบากกว่าเพิ่นอีกคำบ่จักล่ะ
อะ
อะไร
เพื่อ
ขึ้นมาแล้วเขากินบ่ได้ <laughs> เมื่อยมาว่าเขาจับก็ได้
บ่บ่ กิน
ว่ามันเหนื่อยแล้วมันกลืนบ่ลง <laughs> ขึ้นไปฮอดเทิงก่อน
อ๋อเมื่อย
เห็นบ่ เขาจะเอาอันไม้ค้ำใส่อันนี้บ่รู้ว่าค้ำเฮ็ดหยังแต่เราก็ค้ำนำเขาไปแล้วตอนลง <laughs> บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ด
เขาน่าจะมีความเชื่อของเขา
เบิ่งทางหม้องเราลง ขึ้นมาได้แล้ว ตอนนี้กลับไปหารถ ย่างขึ้นไปหารถ <laughs> คุ้มค่าคุ้มค่า
ว้าว